สวัสดีครับ ผมฟุกณทัศน์สิริพงษ์ธรนะครับผมหรือจะเรียกว่าฟุกเล็กก็ได้ครับผม
สวัสดีครับ ผมม่อนหัสวชนนะครับ ในเรื่องพี่ชาย My Bromance 2 The Series ผมรับบทเป็นเหนือฟ้าครับ
ฟุกธีรพัฒน์โลหะนันท์ครับ รับบทเป็นก๊อฟในเรื่องพี่ชาย ภาค 2
สวัสดีครับผมชื่ออาสนิติธรอัครโชติโสพลครับผมก็รับบทเป็นตาลนะฮะตาลก็จะเป็นเด็กหนุ่ม
สวัสดีครับ ผมโอ๊คภูวนาถลุน้ำเนียนนะครับผม รับบทเป็นทางเลในพี่ชาย My Bromance 2 The Series ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อออกัส นายภัคพลปัญญาเฉียบนะครับ ผมรับบทเป็นเวลนะครับ
สวัสดีครับ ผมฟิล์มวรวิทย์นะครับผม รับบทเป็นเมคานะครับผม
สวัสดีครับ ชื่อเจนะครับผมจตุพรแดงอุไรนะครับผมรับบทเป็นฟาเรนไฮต์ครับผม
ก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าเรื่องพี่ชาย My Bromance เนี่ยเมื่อ 8 ปีก่อนเนี่ยเป็นหนังเรื่องแรกของฟุก ก่อนที่ทำให้ฟุกเข้ามาในวงการบันเทิงได้นะฮะก็รู้สึกเป็นการกลับมาร่วมงานในรอบเกือบ 10 ปีก็ว่าได้มันเป็นอะไรที่แบบ
feel เหมือนกลับบ้านเก่าแหละ เอาจริงๆนะ ผมแค่รู้สึกว่าพอเราได้แบบกลับมาอยู่ในบรรยากาศเดิมๆ ใน location ที่เดิม แล้วก็พ่วงกับคนเดิมอีก แล้วก็น้องก็เป็นน้องคนเดิม ไม่รู้ดิ ผมรู้สึกว่ามันมีความ sync กันบางอย่างที่มันพูดกันง่ายอ่ะ ผมรู้สึกว่าเราทำงานแล้วมันเข้าใจ
รู้สึกดีใจมากเลยครับเพราะผมก็ดูภาคแรกมาด้วย แล้วแบบเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในตัวละครอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบโคตรดีใจแล้วแบบอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเล่นออกมาให้ดีที่สุดให้แบบไม่แพ้รุ่นหนึ่งรุ่นแรกที่เขาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือความรู้สึกแบบมันสุดแล้วที่สุดแล้วในชีวิตผมตอนนี้นะที่ได้เล่นพี่ชาย My Bromance 2 The Series นะครับ
เพราะว่ามันตื่นเต้นอ่ะ ผมอยากเล่นเรื่องนี้แบบมันแบบทุกคนรอดูไง ผมก็แบบจะทำให้เต็มที่ครับผม
ตอนแรกผมไม่คิดเลยนะ ว่าผมจะได้เล่นบทนี้นะฮะแต่ว่าพอผลมันออกมาก็รู้สึกตกใจครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจด้วยก็ทำให้เต็มที่ฮะ
ผู้กำกับเลยครับผม เป็นคนที่ลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง ใช้ทั้งแรงใช้ทั้งทุกอย่างใช้ทั้งความคิด ช่วยให้กองมันแบบราบรื่นแบบที่สุดมากเท่าที่ทำได้เลยครับผมพี่นิชชี่คือแบบสุดยอดสุโคย
ความจริงใจครับผมแล้วก็แบบความจริงใจแล้วก็ความเป็นกันเอง แล้วก็ความลูกบ้า ลูกโหลลูกบ้าอย่างเงี้ยผมชอบของพี่นิชชี่อ่ะรั่วๆดีผมชอบ <laughs> ผมชมนะผมชมนะ
เอาจริงๆแล้วแบบ พี่นิดเหมือนเดิมมาก <laughs> คือในความรู้สึกของผมคือพี่นิดยังคงเป็นเหมือนเดิมในขณะที่ผมรู้สึกว่าโอเคผมโตขึ้นมาฟลุกเล็กโตขึ้นมาต่างคนต่างโตขึ้นนะแต่พอมาเจอพี่นิดปุ๊บ เอ้าพี่นิดยังเป็นคนเดิมอยู่ <laughs> มีความรู้สึกอย่างนั้นมีความรู้สึกอย่างนั้นแต่ก็จริงๆแล้วมันก็มีความคิดอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปแหละแต่แค่ พอเรากลับมาเจอเราก็รู้สึกว่าแบบความเป็นแบบ character ของพี่นิดอะยังคงเป็นคนเดิมอยู่ยังกำกับแบบเดิมยัง เดินเข้ามาบีบนักแสดงแบบ เหมือนเดิมอะแล้วผมก็แบบโอเคได้นี่คือพี่นิดซึ่งแต่มันก็ดีสำหรับผมนะเพราะมันเข้ามือมากเลย
นั่นแหละครับมันเหมือนกับเป็น8ปีที่ทุกคนต่าง ไปใช้ชีวิตของตัวเองดังนั้นทุกคนก็จะแบบมีการเติบโตขึ้นอยู่แล้วส่วนตัวพี่นิชี่เองเหมือนกันคือฟุกรู้สึกว่าตอนนั้น คือ ลักษณะร่างกายเขาอาจจะยังเหมือนเดิมนะสิ่งหนึ่งที่ฟุกรู้สึกได้คือเขายังเหมือนเดิมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปสำหรับตัวพี่นิชี่คือเรื่องของการทำงานแล้วก็ ทัศนคติความคิดมุมมองต่างๆฟุกรู้สึกว่า เหมือนพี่นิดก็เริ่มแบบทำงานเก่งแบบจากเมื่อก่อนก็เก่งอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบมีประสบการณ์มากขึ้นอ่ะ8ปีมันทำให้พี่นิดมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเรากลับมาทำงานครั้งนี้มันก็เป็นอะไรที่ทำงานได้ง่ายเพราะว่าเราเคยร่วมงานกันมาก่อนแล้วแล้วก็เรื่องของตัวบทบาทตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยคือ พี่นิชี่เขาก็ยังแบบ คงความแบบยังจำตัวละครแบงค์พี่ก๊อฟตัวละครเรื่องราวทุกๆอย่างในหนังพี่ชาย My Bromance ภาคแรกได้อยู่ซึ่งอย่างตัวนักแสดงของฟุกเองอาจจะมีหลงๆลืมๆบ้างแต่คือความเป็นพี่นิชี่คือเขาแบบรักหนังเรื่องนี้มากๆแล้วเขาก็ เหมือนกับมันอยู่ในสายเลือดเขาอะคือเขาจำได้ทุก detail แล้วเรารู้สึกว่าเขารักแล้วก็ทุ่มเทกับ ซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับ
พี่นิชชี่ก็ดูแลผมมาตลอด ตอนนี้ก็เกือบจะ2 ปีแล้ว ความรู้สึกที่มีให้เขาก็แบบพี่เขาเป็นทุกอย่างให้ผมเลย เป็นทั้งพี่เป็นทั้งเพื่อน บางทีก็เป็นทั้งพ่อด้วยอะไรเงี้ยแล้วแบบ เขาดูแลผมดีมากเลยดูแลทุกอย่าง เป็นทั้ง acting coach เป็นทั้งผู้กำกับเป็นทั้ง ทุกอย่างอะ ในกองถ่ายที่มันจำเป็นอะไรเงี้ยทั้งดูแลเสื้อผ้านักแสดงดูแลทรงผม ดูแล location ทุกอย่าง ครับอย่างวันนี้ที่แบบ ผมประทับใจเลยก็คือ มันจะมีซีนอารมณ์ ซีนดราม่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ คือผม เหมือนจะไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็เดินมาคุยกับผม เดินมาส่งอารมณ์ให้ผม จนผมแบบออกมา คือ ผมว่าเขา <laughs> จังหวะนี้เขาก็น่าจะสุดที่สุดแล้ว สำหรับผมตอนนี้นะ
ดีครับผมพี่ที่แกเป็นกันเองครับผมชอบในการที่พี่แกแบบไม่ต้องเอาบทมาให้อ่านพี่แกพูดเลยพูดเลยตรงนั้นว่าแบบเออตรงนี้เป็นยังไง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 ไปอย่างเงี้ยครับ
เป็นคนที่คอยมากำกับเองเลยว่าแบบเอ้ยอยากประมาณนี้ได้ไหมอะไรอย่างงี้มาแบบมาถามเราอะไรเงี้ยแล้วก็ เวลาอยู่หน้าเซตเขาก็จะคอยช่วยบิวคอย เหมือนเป็นทุกอย่างเป็นเดอะแบกของจริงนะครับผม
พี่นิดช่วยสอนอะไรหลาย ๆ อย่างครับ เช่น การใช้ชีวิตประจำวัน การอยู่ในกองถ่าย ทำให้ได้ความรู้อะไรหลายอย่างแบบ ความรู้ที่ ผมไม่เคยรู้มาก่อนอะไรเงี้ยพี่เขาจะสอนแบบให้รู้เรื่อง แบบมึงควรอยู่ตรงนั้นตรงควรอยู่ตรงนี้ใช่ แบบผมก็แบบเริ่มแบบ เออ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้วเงี้ยตอนเนี้ย
ก็ กลัวเหมือนกันนะเพราะเราเป็นแบบเป็นโอแฟชั่นสำหรับแบบ วงการวายไปแล้วอะ <laughs> เราเก่าเราเอาไปแล้วแต่ผมก็ ผมก็รู้สึกว่า เราก็เจ๋งพอตัวนะไม่รู้สิอันนี้มันดูมั่นหน้าไปหรือเปล่าแต่ว่า มันก็แอบเป็นความมั่นใจเล็กๆเหมือนกันของเราเพราะว่าเราทำมันอย่างเต็มที่อ่ะคือ ผมสิ่งที่ผมมั่นใจคือผมทำมันเต็มที่แล้วผมพยายามเต็มที่ ถ้าเกิดว่าเราสู้เด็กใหม่ได้ผมก็รู้สึกว่าก็คงมั่นหน้าได้อยู่แหละ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ได้ผมก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอก เราพยายามมาสุดแล้ว เราก็เป็นโอแฟชั่นของเราแบบนี้แหละ